สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่องผู้การนุกเหมือนเดิมนะครับที่สัญญากันไว้ว่าเราจะพาลูกค้าพาแฟนคลับนะครับมาดู carry food truck นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า carry food truck ที่เป็นเหมือนกับรถบ้านกับธุรกิจใหม่นะครับกับ กลุ่มลูกค้าที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างรายได้รายวันประกอบกับยุคสมัยนี้ที่แบบว่า อ่า โควิดด้วยแล้วกันนะครับคือเราหาทำเลไม่ได้ตรงจุดนี้สามารถที่จะไปจอดแล้วก็ตั้งขายได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเนาะมาเดี๋ยวผมพาดูนะครับ อันนี้ก็เปิดไม่ยากนะ ก็ผู้หญิงก็ทำได้นะครับอันนี้ง่ายๆกันนะครับตรงจุดนี้ ก็ แต่ตัวนี้ก็จะดีอีกแบบหนึ่งก็คือ สามารถเปิดได้สามด้านนะครับมีระบบไฟให้นะครับมีระบบไฟมีระบบน้ำมีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะครับตรงจุดนี้ เดี๋ยวลูกค้าคันนี้นี่ที่เขาทำก็คือเขาจะไปขายส้มตำนะครับ เปิดร้านขายส้มตำนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนออกมาข้างนอกได้ก็เป็นร้านขายส้มตำได้เลยนะครับถ้าเปรียบเทียบตรงจุดนี้นี่เป็น ธุรกิจใหม่แล้วกันนะครับที่เข้ามาให้กับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับตอนแรกที่เราบอกว่าทำเป็นรถบ้านได้นะแต่แต่ตรงนี้กว้างมากนะครับข้างในกว้างมากเดี๋ยวผมพาดูก่อนมีระบบไฟให้ นะครับ มีระบบไฟมีระบบน้ำให้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะดูกว้างหน่อยนึงโอ่โถงหน่อยนึงนะครับ ก็สามารถที่จะ ยืนขาย สองถึงสาม คนได้นะครับหรือโต๊ะ ตั้งข้างนอกก็ได้นะครับแต่ทีนี้ ในส่วนของ ไอตัวข้างในนี้ ก็จะมีระบบไฟให้มีไฟ ส่องสว่างให้ครบรอบคัน เปิดได้สามด้านนะครับ ก็ มูลค่าก็ไม่เยอะนะตรงจุดนี้นะครับราคาก็ย่อมเยา นะครับอยู่ที่ ห้าแสนนิดๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าห้าแสนนิดๆนี่จะดาวเท่าไหร่นะครับตัวนี้นี่เงินดาวอยู่ที่ ลูกค้าคันนี้เขาดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับใช้เงินดาว สามหมื่น บาทค่างวดอยู่ที่ หกพัน หกร้อย บาทนะครับแปดสิบสี่ เดือนนะครับตรงจุดนี้ก็ ถามว่าตอบโจทย์ไหมในส่วนของ ลักษณะการ ประกอบอาชีพแล้วกันนะในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่ารายวันหากำไรได้จากรถคันนี้สองร้อยบาท กำไร เก็บวันละสองร้อยบาทดิ สามสิบวันนี่ก็ หกพัน ละนะครับพูดง่ายๆก็คือรถคันนี้จ่ายค่างวดวันละสองร้อยบาทแล้วกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะ perfect สมบูรณ์แบบนะครับทั้งภายนอกและก็ภายในที่เราจัดสรรให้ลูกค้า พร้อมกับประกอบกับที่เราทำสีให้ด้วย นะครับหรือลูกค้าท่านใดที่จะประสงค์ทำเป็น สติกเกอร์ ร้านกาแฟเป็นชื่อร้านของตัวเองเป็นแฟรนไชส์ของตัวเองตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะ นำไปใช้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปคิด ว่าจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมแค่มาประสานที่เราบอกว่าเราจะทำธุรกิจนี้นะ แล้วก็ให้ทางบริษัทแล้วก็หรือติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับผู้การนุกเลยนะครับที่เพจผู้การนุกได้เลยนะครับหรือติดต่อผ่านคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาให้ข้อมูลลูกค้าเพิ่มเติมแล้วกันนะครับส่วนตัวนี้นี่ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในแบบว่า ละเอียดเพิ่มขึ้นระบบไฟเรามีอยากยังไงบ้างนะครับระบบน้ำเรามียังไงบ้างนะครับ เนาะมาเดี๋ยวมาดูระบบน้ำกันก่อนนะครับ เนาะตัวนี้ระบบน้ำนี่สามารถเปิดใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นี่คือมีน้ำในตัวให้นะครับมีน้ำในตัวมีน้ำดีน้ำเสียให้นะครับตรงจุดนี้เรามีไว้ให้สำรองให้ลูกค้าหมดเลยแต่นี่ผมไม่ได้เติมน้ำมาไว้นะครับเดี๋ยว ใครอยากเห็นก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะส่งอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ใต้คอมเมนต์นะครับส่วนระบบไฟตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดใช้ได้เลย นะครับหรือเราเสียบปลั๊กไฟบ้านก็ได้นะครับสามารถเปิดใช้ได้เลยนะครับตรงจุดนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เก็บของตรง หัวรถนะครับก็มีให้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่เก็บของชั้นวางให้ด้วยนะครับถ้าเกิดเปิดร้านกาแฟก็มีที่เก็บแก้วน้ำให้นะครับ ที่เก็บแก้วน้ำที่เก็บอะไรต่างๆนานาให้นะครับแล้วก็ ตู้ข้างล่าง เป็นชั้นวางให้ด้วยนะครับมีที่เป็นชั้นวางเป็นเคาน์เตอร์ให้นะครับสามารถที่จะทำส้มตำขายข้างบนเลยก็ได้นะครับหรือ ทำเป็นร้านขายน้ำปั่นนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไปเป็นร้านขายน้ำปั่นร้านขายส้มตำนะครับที่รีวิวให้ลูกค้าดูให้แบบชัดเจนชัดเจนนะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผ่านทางเบอร์โทรผู้การนุกได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ หกหรือติดต่อผ่านทาง Facebook Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์นะครับหรือ Instagram Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์นะครับหรือ ไลน์ แอดนะครับ Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์สั่งซื้ออะไรสั่งซื้ออุปกรณ์ตกแต่งหรือว่า ปรึกษาเงื่อนไขการเช่าซื้อรถนะครับหรือ เปรียบเทียบเงื่อนไขนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาในส่วนของเบอร์และก็ไลน์ผมได้เลยนะครับไลน์ก็แอดมาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ หก นะครับผมส่วน เงินดาวคันนี้ของลูกค้านะครับถ้าเกิดไม่ใช้เงินดาวเลยนะครับหรือดาวศูนย์บาทค่างวดจะอยู่ที่ เจ็ดพัน หนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้คือไม่ใช้เงินดาวเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าสะดวกใช้เงินดาว สามหมื่น บาทเหมือนกับรถคันนี้ลูกค้าผ่อนค่างวดอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนนะครับตรงจุดนี้ถ้าใครสนใจหรือ อยากทดลองขับนะครับอยากเห็นตัวรถจริงนะครับเข้ามาที่ Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับส่วนผมก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากครับผมครับสวัสดีครับผม